ผ่านวันมาฆบูชามานะ เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว วันมาฆบูชานี่ คนโดยทั่วไปจะมีความจำวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่ พระสงฆ์ ประชุม กันโดยไม่ได้นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แล้วก็พระพุทธองค์ทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ ขึ้น ในวันมาฆบูชา พระจันทร์ก็เสวยมาฆฤกษ์ มาฆะก็เป็นชื่อ ฤกษ์ฤกษ์หนึ่งคือชื่อของดวงดาว กลุ่มดาว ก็เรียกว่ากลุ่มดาวมาฆฤกษ์ ก็บังเอิญให้ไว้เป็นวันที่ดวงจันทร์โคจรเข้ามาเสวยฤกษ์ ในฤกษ์มาฆะนั้น ความสำคัญทั้งหลายทั้งปวงก็เลยเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเรานะจำได้ใน ส่วน ของวันมาฆบูชา แต่ <coughs> มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญที่ปรากฏในวัน มาฆบูชาที่คนทั่วไปอาจจะไม่ได้ทราบนะ แต่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนานะ ในบางคัมภีร์ได้กล่าวไว้ คือการสถาปนา พระอัครสาวก เบื้องขวาและเบื้องซ้าย คือพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร และก็พระโมคคัลลานะ พระพุทธองค์ทรงสถาปนาพระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาผู้เลิศ ในด้านปัญญา จึงมีคำกล่าว ว่าพระเอ่อพระ เอ่อ พระสารีบุตรเป็น เป็นแม่ทัพทางทางธรรม ส่วนพระโมคคัลลานะ ก็เป็นผู้เลิศเป็นอาเอตทัคคะผู้เลิศ ทาง ด้านเป็นผู้มีฤทธิ์ พระสารีบุตรก็คือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร คือเป็นผู้เลิศ ทางธรรมคือมีปัญญา ส่วนพระโมคคัลลานะก็คือเลิศทางด้าน ความมีฤทธิ์ แต่จะเห็นได้ว่าทำไมถึงพระพุทธองค์ไม่ได้ทรง สถาปนาหรือยกย่อง ภิกษุรูปอื่นที่มีมาก่อน ที่ออกบวชก่อน ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้ในหลังจากพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ย กลุ่มบุคคลแรกที่ทรงเสด็จไปโปรดณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็คือกลุ่มของพระปัญจวัคคีย์ โดยผู้ที่ รู้ธรรมเห็นธรรม เป็นผู้แรกนี่ก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะพระอัสสชิ หลังจากนั้นก็มีชฎิล สามพี่น้องอีกกับบริวารอีกหนึ่งพัน ปุราณกัสสปะ ขยากัสสปะนทีกัสสปะ นี่เรียกว่าล้วนแล้วแต่รู้ธรรมเห็นธรรมก่อน พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งนั้นเลย พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนี่มาออกบวชในภายหลัง หลังจากกลุ่มที่อาตมากล่าว กล่าวถึง เป็นเพื่อนกัน อยู่ในโลกแล้วก็เบื่อหน่าย ความสุขทางโลกแล้ว หาวิธีออกบวช ในสมัยเป็นโยมก็ชื่อ อุปติสสะ กับโกลิตะ ก็ภายหลังก็เลยออกบวช เป็น พระสารีบุตร แล้วก็เป็นพระโมคคัลลานะ ในตอนบวชตอนแรกเนี่ย พระสารีบุตรเจอพระอัสสชิ พระอัสสชิกล่าวคาถาว่าเยธมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าตรัสเหตุและความดับไปแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติ ตรัสเช่นนี้ พระสารีบุตรเนี่ยนับถือพระอัสสชิ เป็นครูเป็นอาจารย์มาก แล้วเมื่อบวชภายหลังแล้วเนี่ย ก็ได้เป็น เป็นพระโสดาบันอยู่แต่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ จน พราหมณ์ ที่เป็นญาติพระสารีบุตรมากราบพระพุทธองค์ ชื่อทีทะทีฆนักขพราหมณ์ หรือพราหมณ์เล็บยาว พระสารีบุตรถวายงานพัดพระพุทธองค์อยู่ ส่งจิต ระลึกไป ในพระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโปรด ทีฆนักขพราหมณ์ หลังจากทรงปราบพยศของทีฆนักขพราหมณ์ได้แล้ว เนี่ยพระสารีบุตรจึง บรรลุ พระอรหันต์ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตรัสแสดงธรรม โดยตรงกับพระสารีบุตร แต่ตรัสสอน เพื่อปราบทิฏฐิมานะของทีฆนขพราหมณ์หนึ่ง แล้วก็แสดงธรรมให้แจ่มแจ้งให้ทีฆนขพราหมณ์เข้าใจแจ่มแจ้งหนึ่ง แต่พระสารีบุตรกับ ตรัสรู้นะกับรู้ธรรมเห็นธรรมบรรลุพระอรหันต์ จะเห็นได้ว่าพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนี่ก็ รู้ธรรมเห็นธรรมก่อน พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็กลุ่มของ กลุ่มของ ชฎิลสามพี่น้อง แต่พระพุทธองค์ ทรงสรรเสริญ ว่ามี ความเลิศทางด้านปัญญา แล้วก็พระโมคคัลลานะมีความเลิศทางด้าน มีฤทธิ์ เป็นธรรมดาในสมัยก่อน ผู้ที่เป็นปุถุชนก็ยังมี พระ ปุถุชนก็ยังมี โยมปุถุชนที่ยังไม่รู้ธรรมเห็นธรรมก็ยังมี ชนที่ยังเป็นปุถุชนเนี่ยล้วนแล้วแต่ กล่าวกันในลับหลังว่า เหตุใดพระพุทธองค์จึง ทรงยกพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นเอกเป็นพระอัครสาวก ไม่ยก กลุ่มของพระปัญจวัคคีย์แล้วก็ไม่ยก กลุ่มของชฎิลสามพี่น้องเป็นพระอัครสาวก พระพุทธองค์ ทรงแสดงให้ กับชนทั้งหลายเข้าใจ ว่าสิ่งที่ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะได้รับในวันนี้เนี่ย ไม่ได้เพิ่งเกิดมา ในชาตินี้นะ สืบอนุสนไปตั้งแต่อดีตกาลมาแล้ว ทั้งพระสารีบุตรทั้งพระโมคคัลลานะเคยได้ตั้งจิตอธิษฐาน เคยได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ปรารถนาจะเป็น พระอัครสาวก ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็เคย เห็นว่ามีพระภิกษุผู้เลิศ ทางด้านปัญญา แล้วตนก็ปรารถนาที่จะเป็นผู้เลิศ ทางด้านปัญญา แล้วก็ใช้เวลาที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารบ่มเพาะบำเพ็ญ คุณงามความดีจนได้เป็นผู้เลิศ ด้านปัญญาแล้วก็เป็นผู้เลิศทางด้านฤทธิ์ ในชาติสุดท้ายที่มาเจอพระพุทธองค์ เหตุของการอธิษฐานและก็ทำ ตามแรงอธิษฐาน จึงทำให้เป็น พระอัครสาวก ผู้เลิศทางด้านปัญญาแล้วก็เป็นผู้เลิศทางด้านฤทธิ์ ส่วนพระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็ได้ อธิษฐานไว้แบบนั้น แรงอธิษฐานของท่านท่านอธิษฐานไว้แบบนั้น ในอดีตกาลก่อนนู้น ก็เป็นพี่น้องกันสองคน คนหนึ่ง เวลา ทำบุญ ก็ทำก่อน อธิษฐานว่าให้เป็นผู้ได้ก่อน เมื่อจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ขอให้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนผู้อื่นเขา เรียกว่าถ้าสมมุติว่าทำนาทำอะไรก่อนจะ ก่อนจะบริโภคข้าว ต้องแบ่งข้าวไปทำบุญก่อน แล้วอธิษฐาน อหังปัทมังขอข้าพเจ้าเป็นผู้ถึงก่อน ส่วนน้องอีกคนหนึ่งก็ ทำบุญแล้วก็อธิษฐานว่าขอเป็น ผู้สุดท้าย ก็เกิดมาเป็น คู่กันอีกคู่หนึ่งก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะ แล้วก็พระสุภัททะ ผู้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อน แล้วก็ผู้รู้ธรรมเห็นธรรม สุดท้าย จะเห็นได้ว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนี้ เป็นผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนผู้อื่น ก็คือคนที่เคยทำบุญแล้วก็อธิษฐานว่าอหังปัทมัง ขอข้าพเจ้า ได้รู้ธรรมเห็นธรรม ก่อนผู้อื่น ส่วนผู้ที่อธิษฐานว่า ให้เป็นผู้สุดท้าย หรือว่าทำบุญเป็นสิ่งสุดท้ายนี่ก็ ในชาติสุดท้ายก็มาเกิดเป็นพระสุภัททปริพาชก นี่เรียกว่า แรงอธิษฐาน แรงอธิษฐาน นั้นคำว่าอธิษฐานนี้เนี่ย เป็นความ ตั้งใจ ที่จะทำคุณงามความดี เราอย่าไปเข้าใจโดยภาษาว่าอธิษฐานคือการขอ ไม่ใช่นะ ศาสนาพุทธนี่ไม่ได้เป็นศาสนาของการขอ ไม่ได้เป็นศาสนาที่เป็นเทวนิยม เป็นศาสนาของสัจจนิยมเป็นกรรมนิยม คืออธิษฐานว่าเราตั้งจิต ตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการสิ่งใด แล้วเราก็ทำความดีทำคุณงามความดี ตามแนวที่เราอธิษฐานสิ่งนั้นแล้วก็ผล จึงสำเร็จจึงสำฤทธิ์ มีโยมเคย ถาม พระผู้ใหญ่เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าทำบุญแล้วไม่อธิษฐานจะเป็นอะไรไหม ทำบุญแล้วไม่อธิษฐานมันก็ ก็เหมือนกับว่า ถ้าจะมองในมุมนึงก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้มีความอยากอะไร อันนี้ก็เขาก็คงจะคิดว่าคำว่าอธิษฐานนี่คงจะหมายถึงการขอ เมื่อไม่ได้มีความอยากอะไรอย่างจิตอย่างนี้ก็ดี เพราะไม่ได้ใช้คำว่าอธิษฐานคือ ไปในสิ่งที่ขอ นะทำบุญเท่านี้แล้วขอนั่นขอนี่ไม่ใช่ แต่ ควรตั้งเป้า ควรตั้งเป้าในชีวิตอย่างน้อย อย่างสำคัญอย่างมาตรฐานไม่ควรจะใช้คำว่าอย่างน้อย อย่างมาตรฐานเลยก็คือควรอธิษฐานไปสู่ความพ้นทุกข์ เพราะถ้าเราไม่อธิษฐานว่าเราทำความดีเพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์ จิตเรามันก็จะไขว้เขวทิศทางได้ บางทีก็คิดว่าทำบุญไปเพื่อนั่นเพื่อนี่นะ เพื่อหวังสิ่งที่จะย้อนกลับมา เพื่อหวังเป็นแต้มบุญอย่างนั้นเป็นต้น แต่เราไม่ได้มุ่งไปที่ความพ้นทุกข์ แต่ถ้าจะมุ่งไปมากกว่านั้นก็อย่างที่ อธิบายไว้แล้ว ในสมัยก่อนก็มีท่านผู้ที่เคยอธิษฐาน เป็นพระอัครสาวกก็มี เป็น ผู้ที่รู้ธรรมเห็นธรรมก่อน ผู้ที่รู้ธรรมเห็นธรรมคนสุดท้าย มีทั้งนั้น รูปแบบของการตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า วางใจให้มีทิศทาง เหมือนเรือที่จะออกทะเลเนี่ยสมมติว่าเรือออกฝั่งไปจากบ้านเพ ถ้าเราตั้งเข็ม เข็มทิศ ไปถูกต้อง เรือออกจากฝั่งบ้านเพไปก็ไปได้ถึงเกาะเสม็ด แต่ถ้าเราไม่ตั้งเข็มทิศเรือมันก็ ไปทางเกาะเสม็ดบ้างไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างไปเขาแหลมหญ้าบ้างบางทีออก อ่าวไทยไปเลยก็มี ไม่ได้ไปเกาะเสม็ดก็ไม่ถึงเกาะเสม็ด ทั้งนั้นเกาะเสม็ดก็อยู่ใกล้ เรา ทำดีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ตั้งจิตไว้ไปสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย บางครั้ง เราจะหลงอานิสงส์ หลงอานิสงส์คือหลงผลของคุณงามความดีบางครั้งก็ไป หลงไปอยู่ สวรรค์ หรือปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ย วางจิตไม่ถูกต้องบางทีหลงหลง ไปอยู่พรหมโลก ก็มี หรือทำความดีแต่เราไม่เห็นไม่รู้ว่าเป็นความดี จิตหม่นหมอง จิตหม่นหมองหมายความว่ายังไง ทางกายเนี่ยเป็นความดีอยู่ แต่ว่าใจเราบางทีเรามีความโกรธ สมมุติว่าเพื่อนชวนมาทำบุญแต่เราไม่ได้อยากจะมาทำบุญ เราหงุดหงิด ข้างนอก มันก็เป็นความดีแต่ข้างในใจมันมี อกุศลที่สัมปยุตด้วย นั่นก็จะมีกุศลแล้วก็อกุศลสัมปยุตด้วย อย่างนี้ก็เรียกว่าผลมันก็จะไม่เป็นกุศล เต็มเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจิตมันไม่ได้มีเป้า ไม่ดีไม่ได้มีที่หมายไว้ว่า เราต้องการกุศลโดยล้วน หรือว่าเราต้องการ ความพ้นทุกข์เราต้องการกุศลโดยล้วน ใน ในอดีตในอดีตกาล สมัย พระเวสสันดร แม่ของพระเวสสันดรพระนางผุสดี ก่อนจะเกิดเป็นพระนางผุสดีเกิดเป็นพระนางสุธรรมา ก่อนจะเกิดเป็นพระนางสุธรรมาก็ เป็น พระนางผุสดีนี่แหละที่เคยถวายแก่นจันแดง ให้กับพระพุทธเจ้านามว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้า แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานขอให้ได้เกิดเป็น มารดาของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเคย เคยฟัง มหาเวสสันดร ชาดก หรือว่าตอนเด็กๆไม่ทราบว่าเราเคยเกิดทันไหมที่เขาเอา มหาเวสสันดรมาเล่นเป็น เป็นละคร ทางทีวีทางโทรทัศน์ นะฉากแรกๆเลยจะเป็นฉากที่ พระนางผุสดีถวาย แก่นจันแดงกับพระวิปัสสีพุทธเจ้า อธิษฐาน พันเตข้าแต่พระองค์ผู้ทรงทศพลญาณ เอสาบูชาข้าพเจ้า กระทำแล้วซึ่งการบูชา ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะ ขออานิสงส์นี้นะ จงมีกับข้าพเจ้าให้ได้เกิดเป็น พระพุทธมารดา คือมารดาของ พระพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็หลังจากละอัตภาพนั้นไป ก็ค่อยมาเกิดใน เมืองนั่นแหละ แต่เป็น เสวยชาติเป็นพระนางสุธรรมา พระนางสุธรรมาเนี่ย ก็มีใจที่ ยังอยู่ในร่องรอยของแรงอธิษฐานอยู่ ก็บำเพ็ญคุณงามความดีเป็นอเนกอนันต์ แล้วอธิษฐานเหมือนเดิมอีก ให้ได้เกิดเป็น พุทธมารดา ละอัตภาพจาก ชาติของพระนางสุธรรมาแล้วก็ ค่อยไปเกิด เป็นพระนางผุสดีอีกรอบหนึ่งเป็นมเหสีของพระอินทร์ แล้วจึงขอพรสิบประการ จากพระอินทร์ พระอินทร์ประทานพรให้สิบประการก็ ลงมาเกิด เป็นเป็นพระนางผุสดีเป็นแม่ของ พระเวสสันดร อันนี้ก็เรื่องของ แรงอธิษฐาน แต่ไม่ใช่อธิษฐานแล้วเป็นการอธิษฐานขอ แต่เป็นการอธิษฐานว่าเราตั้งจิต ที่จะบำเพ็ญคุณงามความดียังไงคือสมัย อุปมาแล้วก็ให้เห็นภาพก็คือสมัยพระนางผุสดีครั้งแรก เมื่อถวายแก่นจันแดง กับพระวิปัสสี แล้วก็บำเพ็ญความดีก็คือในสมัยที่มาเกิดเป็นพระนางสุธรรมาในสมัยพระพุทธเจ้าพระกัสสปพุทธเจ้า แล้วจึงมาได้เป็นพระพุทธมารดาจริงๆในสมัยของ พระโคดมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบัน ตามคัมภีร์พุทธศาสนาบอกว่า ท่านจะได้เป็น พุทธมารดาของพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง ก็คือ พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า อันนี้ก็เป็นในรายละเอียด ในรายละเอียดซึ่งเป็นคัมภีร์ทางพุทธศาสนาซึ่ง มุ่งสอนให้เราเนี่ย คิดดีพูดดีทำดี ไอความคิดการพูดการทำที่เรียกว่าเป็น ไตรทวาร การทำการพูด เป็นวจีกรรมเป็นกายกรรม มันจะดีได้ก็ต่อเมื่อมโนกรรม เราตั้งเจตนาไว้ดีก่อน ต่อให้เราไม่ได้ปรารถนาอะไร เป็นคนนั้นคนนี้แต่เราต้องปรารถนา ความพ้นทุกข์ ถ้าเราตั้งใจปรารถนาความพ้นทุกข์ไว้แล้วเนี่ย เมื่อมีความพ้นทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาในจิตเนี่ย เราก็พิจารณาว่าเราทุกข์เรื่องอะไร เรา ยึดติด เรื่องอะไร เราวางเรื่องอะไรไม่ได้ ทุกข์นี่มันเป็นผล เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยมันคือ สมุทัยคือตัณหาคือความอยาก ที่เรามีผลอย่างเงี้ยเรายังมีตัณหาเราจะมีความอยากอะไร เราก็ต้องไปดับ ที่ตัณหาที่ความอยาก อันนั้น จะเห็นได้ว่า ในสมัยพุทธกาล พระสงฆ์ที่บรรลุพระอรหันต์ จะเป็นผู้ที่เป็นพระสงฆ์ที่บรรลุอรหันต์โดย ลักษณะ ปฏิสัมภิทาญาณก็ดี จะเป็นบรรลุด้วยลักษณะเตริชโชก็ดี ชละพิญโยก็ดีสุขวิปัสสโกก็ดี เมื่อถึงความพ้นทุกข์แล้วเนี่ย ก็ถึงวิมุตติ อันเดียวกันทั้งนั้นนะ เรียกว่าแม่น้ำเนี่ยนะ ลำห้วยเนี่ยสายเล็กสายใหญ่เนี่ย เมื่อไหลรวมลงไปเนี่ย ก็สู่ทะเลเหมือนกัน รสชาติของทะเลนี่จะไป เอาทะเลที่ไหนมามามาชิมนี่ มันก็รสเดียวกัน คนที่บรรลุรู้ธรรมเห็นธรรมเนี่ยเมื่อถึง ความพ้นทุกข์แล้วความวิมุตติแล้วเนี่ย ก็ถึงวิมุตติรส เหมือนกัน แต่ แต่เมื่อตอนที่ยังมีกิเลสอยู่นะ พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะ ปราบ สอน อบรมหรือขัดเกลานี้ ในท่วงทีธรรมะในอรรถในธรรมที่ต่างกัน ถ้าเกิดว่าเป็น ยังเป็นปุถุชนอยู่ แล้วก็ทรงพระพุทธองค์ทรงแสดงทรงพิจารณาแล้วนิสัยวาสนาก็ แบบนี้ ก็ทรงแสดงธรรมะเรื่องทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดว่ามีอินทรีย์แก่กล้าแล้วนี่ ก็ทรงให้กรรมฐาน แล้วก็ให้เขาเนี่ยรู้ธรรมเห็นธรรมที่เป็นความพ้นทุกข์ แต่มาพิจารณาแล้วเนี่ย ธรรมะที่ทรงแสดงโปรด พระสาวกแต่ละรูปให้ได้บรรลุ พระอรหันต์เนี่ย จะเห็นว่าในรายละเอียดเนื้อความเนี่ย ต่างกัน เมื่อทรงแสดงธรรมโปรดพระอัญญาโกณฑัญญะ เบื้องต้นก็แสดง พระธรรมจักกัปปวัตนสูตรก่อน พระปัญจวัคคีย์มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นเนี่ยก็ค่อย มีดวงตาเห็นธรรม เรียกว่าบรรลุธรรมขั้นต้น จนอินทรีย์แก่กล้าเนี่ย จึงทรงแสดงอนัตตลักขณสูตร ให้พิจารณาตามไปถึงความ เป็นทุกข์ความไม่แน่ความไม่ยั่งยืน ในสิ่งที่ละเอียด ในสิ่งที่ลึกซึ้ง จึงค่อย รู้ธรรมเห็นธรรมเรียกว่าเป็น พระอรหันต์ขึ้นมา แต่เมื่อคราวแสดงธรรมโปรด ชฎิลสามพี่น้องนี่ เมื่อตอนจะปราบทิฏฐิก็ให้ ก็ให้แสดงด้วยอิทธิฤทธิ์ก่อน แต่เมื่อละทิฏฐิมาแล้วเนี่ย เมื่อจะแสดงธรรมโปรดให้เห็น ถึงความเร่าร้อน เพราะชฎิลนี่ก็ ต้องเพ่งไฟ แต่ความเร่าร้อนเนี่ยไฟที่ชฎิลสามพี่น้องเพ่งนี่ ก็ยังถือว่าเป็นไฟภายนอก ให้พิจารณาว่าไฟภายในคืออะไร เวลาตาเห็นรูป เวลาหูกระทบเสียง เวลาจมูกรับกลิ่น เวลาลิ้นกระทบรส เวลาใจสัมผัสเป็นธรรมารมณ์ ความเร่าร้อนที่มันเกิดขึ้น ให้พิจารณาและดับความเร่าร้อนนั้น ก็จึงปรากฏเป็นอธิตตปริยายสูตร เรียกว่าธรรมะที่ทรงแสดงโปรดเนี่ย มากบ้างน้อยบ้าง หมวดนั้นบทนี้บ้างเนี่ย ดูภายนอกแล้วเนี่ยมันเหมือนกับยาที่มีความหลากหลายแตกต่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาแต่ละตัวที่เป็นธรรมะเนี่ยมุ่งเน้นไปสู่ความดับกิเลส ดับกิเลส ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ไปสู่ความพ้นทุกข์ ความหลากหลายเนี่ยที่เป็นอเนกอนันต์เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่ง ความหลากหลายในพระธรรมที่ทรงแสดงที่เป็นอเนกอนันต์รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่ง ความเป็นอเนกอนันต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสด็จอุบัติขึ้นมาตรัสรู้นี้มหาศาลเนี่ยคัมภีร์บอกว่ามากมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่แต่รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่ง รวมกันแล้วเป็นหนึ่งก็คือความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน พระสาวกที่เป็นผู้เลิศทางด้านนั้นด้านนี้เป็นพระอัครสาวก เป็นอเนกอนันต์จะสมัยพุทธกาลหรือเรื่อยลงมาจนถึงในปัจจุบันเป็นอเนกอนันต์ก็ดี แต่รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่ง ก็คือความพ้นทุกข์ สภาวะธรรมของโยมเนี่ยที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยง่วงบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง เบื่อบ้าง สงสัยบ้าง พยาบาทบ้าง กิเลสบ้าง รวมกันแล้วก็เป็นหนึ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เอาวันนี้โยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ให้เป็นผู้ขวนขวายในการประพฤติปฏิบัติ เจริญพร